อัปเดตทุกข่าวการซื้อขายนักเตะต้องที่คนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า Here we go โรมาโนยันยูเวนตุสคว้าโจนาธานเดวิดเซ็นสัญญายาว ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับหัวแถวออกโรงยืนยันโจนาธานเดวิดกองหน้าทีมชาติแคนาดาตกลงย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวในฤดูกาลหน้าโดยเตรียมเซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมดังจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเดวิดศูนย์หน้าในวัย ยี่สิบห้า ปี สามารถย้ายสโมสรได้แบบไร้ค่าตัวเนื่องจากเขาหมดสัญญากับลิลทีมลูกหนังจากลีกเอิงฝรั่งเศสโดยเจ้าตัวไม่คิดจะต่อสัญญาเพิ่มเติมหลังล่าประตูให้กับสโมสรเมืองน้ำหอมรวมแล้ว ห้า ปีกระทั่งล่าสุดเดวิดซึ่งเท่าที่ผ่านมาไม่มีความเคลื่อนไหวตกเป็นข่าวกับทีมไหนอย่างจริงๆจังๆก็จ่อย้ายไปค้าแข้งกับยูเวนตุสในฤดูกาลหน้าจากการยืนยันของโรมาโนโจนาธานเดวิดจะย้ายไปที่ยูเวนตุส Here we go การตกลงด้วยวาจากับศูนย์หน้าแคนาดาในทุกๆรายละเอียดลุล่วงแล้วมีการตกลงเซ็นสัญญาระยะยาวและโจนาธานเดวิดเตรียมมาตรวจร่างกายในขั้นตอนต่อไปสัญญาได้รับการตรวจทานแล้วและจะมีการเซ็นเร็วๆนี้โรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X นาโปลีเดินหน้าคว้านูนเยสต่อฉีกเส้นตายทิ้งหลังถกเอเจนต์หอกลิเวอร์พูล นาโปลียังไม่ถอดใจคว้าตัวดาวินนูนเยสจากลิเวอร์พูลแม้จะสะดุดเรื่องค่าตัวล่าสุดสื่อดังเผยทีมดังเซเรียอาตัดสินใจยกเลิกเส้นตายและเดินหน้าเจรจาต่อเนื่องหลังเปิดโต๊ะเจรจากับเอเจนต์ของนักเตะแล้วนาโปลีภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้จัดการเซ็นสัญญากับเควินเดอบรอยมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเสริมความแข็งแกร่งแบบไม่มีค่าตัวเป็นผลสำเร็จแล้วและสนใจจะดึงนูนเยสมาร่วมก๊วนอีกรายหลังประทับใจฝีเท้าของนักเตะจากพรีเมียร์ลีกอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่อดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายมาพาสโมสรคว้าสคูเดโตได้อย่างยิ่งใหญ่หลังเจรจาปิดดีลนูนเยสกับลิเวอร์พูลไม่คืบหน้าสื่อเมืองพิซซ่าเผยเมื่อวันก่อนว่านาโปลียื่นเส้นตายให้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อการลดค่าตัวหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยก่อนที่พวกเขาจะหันไปหาศูนย์หน้ารายอื่นที่มีค่าตัวย่อมเยาวกว่าด้านฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าหงแดงไม่คิดปล่อยอดีตดาวยิงทีมเบนฟิก้าในราคาที่ถูกหลังลงทุนจ่ายค่าตัวเบื้องต้น หกสิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาทเพื่อฉุดนูนเยสมาร่วมสังกัดนาโปลียังต้องการดาวินนูนเยสแต่รู้สึกว่าค่าตัวสูงเกินไปลิเวอร์พูลต้องการเงินมากกว่า หกสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทและอาจมากถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนาโปลีมองว่ามันสูงเกินไป โรมาโนระบุในช่อง YouTube กระทั่งล่าสุดคอริเอเล่เดลโลสปอร์ตรายงานว่าแชมป์ลีกเมืองมักกะโรนีตัดสินใจระงับกำหนดเส้นตายให้กับลิเวอร์พูลแล้วโดยมุ่งมั่นจะฉุดนูนเยสมาเสริมทัพให้ได้หลังประธานสโมสรออเรลิโอเดลาเลนติสได้เจรจากับฟาลีรามาดานีเอเจนต์ของสตาร์ลาตินและพร้อมเดินหน้าต่อ ไก่เดือยทองเล็งฉุดคูดุสแข้งเป้าหมายเสริมเกมรุก เดอะเทเลกราฟศึกเตรียมทลายคำสั่งห้ามซื้อนักเตะกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบไม่เป็นทางการซึ่งยาวนานกว่า สิบสี่ ปีหลังแสดงความสนใจโมฮัมเหม็ดคูดุสปีกจอมเทคนิคคูดุสถูกระบุว่าเป็นแข้งเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของสเปอร์ที่มองว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลได้ในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งออปชั่นดังกล่าวจะหมดลงในช่วง สิบ วันแรกของเดือนกรกฎาคมสเปอร์สนใจในตัวไบรอัน เอมเบอร์โม อองตวนเซเมนโย และเอเบลิชีเอเซ่แต่คูดุสน่าจะเป็นคนที่โทมัสแฟรงค์อยากได้ตัวมาเสริมทัพ ยี่สิบสี่ ปีออกไปเพื่อช่วยพยุงการเงินของสโมสรและสร้างทีมใหม่ภายใต้แกรมพอตเตอร์โดยเชื่อว่านักเตะก็พร้อมย้ายข้ามฟากในลอนดอนเช่นเดียวกันคูดุสเป็นนักเตะคนแรกที่ย้ายโดยตรงระหว่างทั้งสองสโมสรนับตั้งแต่ที่สกอตต์พาร์เกอร์เคยทำเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งนี้แดเนียลเลวีประธานของท็อตแนมฮอสเปอร์เคยห้ามเอมานูเอล อาเดบายอร์ย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดในอีก สี่ ปีถัดมาและทั้งสองสโมสรไม่เคยทำธุรกิจร่วมกันอีกเลยนับตั้งแต่ดีลของพาร์เกอร์ด้านเชลซีสนใจคูดุสเช่นเดียวกันแต่พวกเขาก็กำลังจะได้ตัวเจมี่กิตเทนส์มาเสริมแนวรุกเพิ่ม โรมาโนยันเองเอเซ่โอเคซบอาร์เซนอลหลังคุยตรงค่าฉีกสัญญา หกสิบแปด ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มเอเบลิชีเอเซ่เปิดไฟเขียวซบอาร์เซนอลหลังเจรจาโดยตรงเรียบร้อยพร้อมเผยปืนใหญ่ทราบถึงค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบแปด ล้านปอนด์แล้วหลังแข้งพาเลสโชว์ฟอร์มโดดเด่นในซีซั่นล่าสุดพาทีมซิวแชมป์เอฟเอคัพมาครองเอเบลิชีเอเซ่กองกลางตัวรุกคนเก่งของคริสตัลพาเลสพร้อมจะเก็บข้าวของย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้เอเซ่ถือเป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลในช่วงหน้าร้อนนี้และล่าสุดโรมาโนระบุผ่าน X ว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเปิดโอกาสชัดเจนจะย้ายไปร่วมทีมเดอะกันเนอร์สหลังจากที่มีการพูดคุยโดยตรงกันแล้วนอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าอาร์เซนอลได้รับทราบข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาของเอเซ่เรียบร้อยซึ่งอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหกสิบ ล้านบาทสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเอเซ่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสโดยลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบสาม นัดทำไป สิบสี่ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์แถมเป็นคนทำประตูชัยช่วยทีมโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองสุดยิ่งใหญ่ ลิเวอร์พูลเมินเจรจาปัดบาเยิร์นขอซื้อหลุยส์ดิอาซย้ำชัดไม่ได้มีไว้ขาย ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกที่หวังคว้าตัวหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียในวัย ยี่สิบแปด ปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้เจ้าตัวยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาฉบับใหม่แต่สโมสรยืนยันชัดเจนว่าไม่ขายและไม่สนใจเจรจาใดๆทั้งสิ้นลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกที่ต้องการดึงตัวหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียไปเข้าถิ่นอาริอันส์อารีนาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ตามการรายงานจาก บี บี ซี และ The Athletic สื่อที่น่าเชื่อถือของอังกฤษบาเยิร์นอยากได้ดิอาซในวัย ยี่สิบแปด ปีไปเสริมแนวรุกฝั่งซ้ายขณะที่อนาคตของแข้งทีมชาติโคลอมเบียก็ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะอยู่ในรังแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่หลังเหลือสัญญาอีกแค่สองปีเท่านั้นแต่ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาฉบับใหม่ บี บี ซี รายงานว่าลิเวอร์พูลแจ้งกับมาร์ค เอเบอร์ผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นแล้วว่าหงแดงไม่มีความตั้งใจจะขายดิอาซและจะไม่เจรจาเรื่องนักเตะรายนี้ด้วยลิเวอร์พูลยืนกรานว่าจะไม่ขายดิอาซด้วยราคาใดๆทั้งสิ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีส่วนสำคัญต่อทีมตั้งแต่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และช่วยทีมของอาร์เนอร์สล็อตคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วท้ายนี้ดิอาซย้ายมาจากปอร์โตเมื่อมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นัดพร้อมกับทำไป สี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบสาม แอสซิสต์ แมนยูเล็งโอลี่วัตกินส์เสริมหน้าเป้าหากขายฮอยลุนพ้นทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนคว้าโอลี่วัตกินส์หัวหอกทีมชาติอังกฤษของแอสตันวิลล่าหากปล่อยตัวลาสมุสฮอยลุนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หวังแก้ปัญหาแนวรุกพร้อมใช้โอกาสที่วิลล่าอาจจำใจต้องขายแข้งดังออกจากทีมเพราะเสี่ยงผิดกฎการเงิน แมนยูเตรียมพิจารณาคว้าตัวโอลลี่วัตกินส์กองหน้าคนสำคัญของแอสตันวิลล่าหากลาสมุสฮอยลุนหัวหอกชาวเดนมาร์กย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก The Athletic สื่อมาตรฐานสูงของอังกฤษทัพผีแดงพยายามจะเซ็นสัญญากับไบรอันเอมเบอร์โมดาวยิงคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดและได้มีการยื่นข้อเสนอไปแล้วสองครั้งแต่ก็โดนปฏิเสธเรียบวุฒแต่กระนั้นพวกเขาก็พยายามจะปิดดีลแข้งรายนี้ให้ได้ในขณะเดียวกันก็ต้องการขายผู้เล่นบางรายออกไปเพื่อระดมทุนสำหรับการเสริมทัพเพิ่มเติมหนึ่งในเป้าหมายที่ทีมของกุนซือรูเบนอะโมริมต้องการเสริมนั่นก็คือกองหน้าตัวเป้าโดยมีหัวหอกหลายรายที่อยู่ในข่ายที่เรดเดวิลสนใจหนึ่งในนั้นก็คือวัตกินส์แต่กระนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าพวกเขามีงบประมาณมากพอที่จะซื้อนักเตะมาร่วมทัพได้หรือไม่สำหรับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่กำลังพิจารณาถึงโอกาสความเป็นไปได้ในการคว้ากองหน้าทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเก้า ปีในการคว้ากองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้มาร่วมทัพขณะที่วิลล่าก็พร้อมเปิดโอกาสรับฟังข้อเสนอสำหรับการปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไป เพราะสิงห์ผงาดกำลังเสี่ยงต่อการทำผิดกฎการเงินทางนี้วัตกินส์เป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนของวิลล่าโดยเขาทำงานอย่างโดดเด่นด้วยการซัดไป เจ็ดสิบห้า ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เกมให้กับต้นสังกัดปัจจุบันโดยซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เจ้าตัวตะบันไปถึง สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม ห้าสิบสี่ เกมในทุกรายการ บาร์ซ่าเต็งจ่าเมสซี่เจาะอำลาอินเตอร์ไมอามี่รับแข้งก่อนลุยเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก บาร์เซโลนาถูกบอลยกเป็นเต็งหนึ่งที่จะดึงเลโอเนลเมสซี่คืนรังหลังเจ้าตัวเตรียมอำลาอินเตอร์ไมอามี่หวังย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวช่วงต้นปีหน้าเพื่อเรียกความฟิตก่อนพาอาร์เจนตินาป้องกันแชมป์เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก เมสซี่สตาร์ทีมอินเตอร์ไมอามี่เพิ่งตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหลังทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์พ่ายต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนิดที่สู้กันไม่ได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์หลังเล็งเห็นความต่างชั้นของสองสโมสรอย่างชัดเจนพ่อค้าแข้งในวัย สามสิบแปด ปีจึงเริ่มมองหาความเป็นไปได้ถึงการลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกกลางปีหน้าโดยเอสเตบัน เอดูนนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น เผยว่าเมสซี่หวังย้ายไปร่วมทีมที่แข็งแกร่งเพื่อพยายามรับฝีเท้าอย่างเต็มที่ก่อนพาทีมชาติอาร์เจนตินาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบหก โดยเขาจะเป็นอิสระสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในเดือนมกราคมนี้เนื่องจากหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังข่าวดังกล่าวปรากฏออกมาเบ็ดแฟร์คลอดอัตราต่อรองทันทีถึงสโมสรต่อไปของเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์แปดสมัยด้วยการยกให้บาร์เซโลนาอดีตต้นสังกัดของเขาในลาลิกาสเปนรั้งเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวไปร่วมทัพอัตราต่อรองอยู่ที่แทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุนเต็งสองเป็น นิเวลส์โอนบอยส์อยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนและเต็งสามคือทุกทีมในซาอุดิอาระเบียราคาอยู่ที่แทงสองจ่ายสิบห้าไม่รวมทุน แล้วคอบอลล่ะครับอยากให้เมสซี่ไปอยู่ทีมไหนหากต้องอำลาอินเตอร์ไมอามี่อย่าลืมไปคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม